รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
ต้องดูกันนะครับ
ไปเหรอ
มีลักษณะว่าไงครับแบบนี้
ครับผมอย่างที่เมื่อกี้
ไม่โคตรดำเลย
ว่าถึงเลิกกันไปก็จะมีความทรงจำดีแต่สุดท้ายมันก็แค่ความทรงจำใช่ไหมครับ สุดท้ายจุดจบก็คืออะไรครับโสดเหมือนเดิม ถึงจะมีความทรงจำดีๆแต่ว่าถ้าเกิดเรากลับไปคิดถึงความทรงจำถึงตอนนั้น เรามองกลับไปมันก็เจ็บเขาเลิกกันไปถ้าเขาไม่ดีเราก็เจ็บยิ่งมองเรายิ่งเจ็บใช่ไหมครับ
แม่งมาจากชีวิตจริงล้วน
ขำตัวเองเลย
ๆเฮ้ยอาร์ตชีวิตจริงเหรอวะชีวิตจริงใช่ไหม
ชีวิตจริง ยิ่งกว่าละคร จากประสบการณ์เพื่อนผมสามคนท้ายครับความทรงจำก็จะทำให้เราจมอยู่กับแต่แต่กับอดีตไม่มีอะไรที่ก้าวหน้าขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดเราอยู่ตัวคนเดียวเรา
กูจะให้แจมดู
ไปเรื่อยๆเจอโลกกว้างอะไร
แจมไง
มึงไปทำให้อาร์ตวิชาการแตกโอ้
กำลังลอย
ตะบะแตกเลย
กูกำลังไหลเลยนี่ก็สะกิดสะกิดสะกิด
ตะบะแตกเลย
กูเป็น spy ไม่รู้เหรอ
เมื่อกี้ถืออะไรนะ
ถึงสามคนอะ
เป็นโสดดีกว่าเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสก้าวหน้าไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ
อัพ อัพยิ้มเดียวครับ
ทำให้เราลืมเรื่องราวในอดีตทั้งหมด แล้วก็
ทำไม
ถ้าเราเลยคิดถึงอดีตอยู่
อะไรมึงจะแต่งงานไอ้สัตว์
เวลา ที่มีอยู่ของเราอะครับ คนเรามันไม่ได้มีเวลามากมายในชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรเสียเวลา
ตัด ตัดต่อใส่ซับก่อน
แล้วก็จมอยู่กับ
ตัดต่อใส่ซับก่อน
สิ่งไม่ดี แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่นะครับผมชีวิตคนโสดอย่าลืมครับ ยังมีพ่อแม่ให้ดูแล
เอ้ยเอ้ย
ถึงเราไม่มีใครเรามีพ่อแม่อยู่ดี ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคู่แต่งงานครับ เราอยู่คนเดียว แต่ว่าเรามีพ่อแม่ให้ดูแลก็ถือว่าเราก็เป็นคนโสดที่โสดอย่างมีคุณค่าครับ
เอ้ย
ว่าไงวะ
ไอโฟนอะไร oppo
ถ่ายกูบ้างดิถ่าย
ไม่ถ่ายก็ถ่ายเขาโต้วาที
เอ้ย
ยังไงก็วี
จังหวะนี้มันถึงเวลาแล้วแหละที่กูต้องออกกล้อง
ตอนนี้นะฮะมีคนอยากออกกล้องนะครับ
เอ่อเอาละครับ ผมไม่ได้ออกกล้อง ผมไม่มีบท แต่ผมอยากมีบท
บทบทบทมาเหรอ
เจ๊แล้วไม่มีใครพูดดีเท่าเจ๊ไง
กูไม่กูยังไม่พูดอะไรนะกูคุยกับหยกอยู่กูคุยกับหยกอยู่ว่าถ่ายกล้องอะไร
เฮ้ยอะไรเสียงดัง
ที่บอกว่าจะมีแต่ความทรงจำที่ไม่ดี ก็ไม่จริงเสมอไป เพราะว่าเราสามารถใช้ความทรงจำที่ไม่ดีอ่ะมาเป็นข้อแก้ไขในชีวิต แล้วก็เอาอดีตมาเป็นประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหา เพราะว่าถ้าบอกว่า ที่โสดอ่ะจะจะเผชิญกับโลกกว้าง ก็แบบที่บอกที่บอกแบบนั้นอ่ะ การเป็นโสดอ่ะจะจะเผชิญกับโลกกว้างได้ก็จริง เป็นอิสระก็จริง แต่ว่า แต่ว่าจะเผชิญกับโลกกว้างนั้นอ่ะเป็นการเผชิญกับโลกกว้างคนเดียว เป็นแบบ แล้วก็โดดเดี่ยว ไม่มีคนที่แบบมาช่วยให้คำปรึกษาให้คำตัดสินใจ
ความเหงา มันทำได้ทุกอย่าง พาเธอให้หลงทาง
ยังไงการที่เรามีกันสองคนอ่ะก็ดีกว่าที่แบบเวลาคิดคิดอะไรคนเดียว แล้วก็ถึงว่าเราจะมีคู่มีการแต่งงานอะก็เราก็ไปเดี๋ยวก่อนแล้วก็สามารถกลับไปดูแลพ่อแม่ได้ แล้วก็ช่วยกันดูแล
โอ้ยตบ
มึงคนเดียวตอนเนี้ยเนี่ย
ช่วยไหมช่วยแล้ว
มึงต้องสองหัว
ของขวัญที่ดีที่สุด
พูดดีพูดดีพูดดี
ผู้ชายดีสักคน
แล้วเราจะสรุปกันตอนไหน
เออฝั่งนี้ฮะไม่ใช่
อ่าให้ให้ผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวจะต่างฝ่ายต่างสรุปนะอ่าผู้ชายพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าทีนี้เวลาสรุปก็จะให้เวลาให้เวลาได้คิดอีกทีค่ะห้านาที
สองข้างแปด
อ่า
ข้างแปดครับ
สองข้างแปด
ไม่เป็นไรครับวันนี้ว่างนะ
กดยาไปกด
กดอะไรหันมา
ไอ้เหี้ยนัดได้มึงไปบังกล้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแท็กมือสอง
ไอ้อย่าไปกดตรงปุ่มไอ้เหี้ย
ไม่ได้กดเลย
อย่าไปเล่น
ไม่ได้กดเลย
ไม่ปุ่มไม่ได้ไอ้ปุ่มนี้
ไม่ไม่
สรุปว่า
ปุ่มไม่ได้
มาหาผู้หญิงมาหาผู้หญิงมาหาผู้หญิงเออไม่ได้ซูมหาผู้หญิง
ปุ่มตรงนี้ปุ่มปุ่มไม่ได้ปุ่มไม่ได้
จูเนียร์จูเนียร์จูเนียร์อยากออกกล้อง
เนี่ยน่ารักนะเว้ย
ปุ่มปุ่มไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ให้ตั้งยังไม่ให้ตั้ง
ไอ้เชี่ยไม่ได้กดถ่ายมีดเลย
โอ้ยกูหนักไอยก
แป๊บนึงดิตอนนี้นะฮะภาคสนามนะครับ
เบากว่า
ที่ก่อนภาคสนาม
สวัสดีครับเอ่อวันนี้ก็นี่จะถึงเวลาที่จะต้องสรุปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
พวกผม
พี่พี่ชาวโซเชียลแกรม
พวกผม
โซเชียลแกรมทั้งหลาย
ไปขี้กับไปพวกผมผมธรรมพัทโทครับพิธีกร
หน้าเสาธงประจำวันนี้ครับ
ครับผม
นะฮะตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
อ๋อตอนนี้
บางอ้อนะครับ
มันกำลังจะถึงจุดคลายแมตช์แล้วครับอ่าครับศึกนี้ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ
อะไรนะขอขอ
ขณะนี้ผู้ชายกุมความได้เปรียบ
มีเพื่อน มีคนรอบข้าง คือแบบมาให้คำปรึกษา นะครับ เนี่ยครับ ผมคิดว่าเนี่ยถ้าเราเป็นโสดตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องมีเรื่องตรงเรื่องเศร้าให้มันคิดวุ่นวายบ้าบอคอแตกมีแต่เรื่องสนุกสนานนะครับ คนเราอ่ะ เกิดมาคนเดียวทำไมจะอยู่คนเดียวไม่ได้ ตอนคุณโสดอ่ะ คุณพูดทำไม โสดไม่ตาย คุณพูดทำไมโสดได้ไม่ตาย คุณไม่ซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเอง
ออฟออฟ
แต่งงานแล้วอย่างนี้คุณจะซื่อสัตย์กับคู่รักของคุณได้ยังไง
ออฟผ่านมาแล้ว ออฟ
ใจเย็น
ออฟ ออฟ
เอ็มเคยพูดหรอก็ไม่ตายอ่ะ
และที่บอกว่าเดี๋ยวไอ้เลิกกันไปเลิกดีไม่ดีอะไรความทรงจำสุดท้ายมันก็ต้องเลิกสุดท้ายมันก็โสดอยู่ดีแหละครับ
คือเวทีปลาไข่เลย
อนาคตสาวต่อไอ้ออฟอะ
มันน็อกแล้วปล่อยมันน็อก ไหมครับพี่น้อง ไหมครับพี่น้อง
เอ้ย
อีกครับ
เดี๋ยว
ไอ้เฮียนี่มีแฟน
ไอ้เฮียนี่ก็มีแฟน
อะไรอะไรดูด้วยดูด้วย นั่งดิสัตว์ยืนทำหัวพ่อ
เรียกกล้องนะฮะ
เรียกว่าบทบาทในการเรียนค่ะอ่า
พอแล้ว
สรุปเลยก็ได้ค่ะหมายความว่าต้องการสรุป
ไปไปดิ
เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจปะเข้าใจเข้าใจปะ กูอะแวววูเว้ยหมาป่ารอวันหอน
รู้ เอาเบอร์กูไป
เอาเบอร์กูไป
จะไปไหม
ว่ากูจะไปไหม
อ่าผู้หญิงอีก
ไปแปดสี่หนึ่งหนึ่ง
อ่าให้โอกาสผู้หญิงพูดอีกครั้งหนึงค่ะ
เจ็ด เฮ้ย นี่
ไปอานะเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์โทรมานะว่ากูจะไปหรือเปล่า เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ
เฮ้ยแอลแอล
ไปไปไปเลยเอาไปแล้ว
อ่าขอพูดอีกหนึ่งครั้ง
บอกเลยครับอย่าเป็นแบงแบเล่ฮะเพราะว่าอะไรป่ะแม่เป็นเก่ง
ทำไมอ่ะ ไม่เกี่ยวหรอก
ปากเล่นน่ะ ปากเล่นน่ะทำไมมึงอย่างนี้อ่ะ
เล่นไม่ดูอะไร
เซนเซอร์แม่งเลย
ฝากถึงน้องเนนะ
อ่ะออฟ Socialcam ดิ
ฝากถึงพี่เนนะ
และอาร์มไลน์นะ
ข้องใจมากเลยอะ
อะไรนะ
ข้องใจอะ
มือปัดทางตำรวจครับ
อามรถไอ้ควายไม่ใช่อาม
อ่านักเรียนฟังหน่อยค่ะ
อามรถ
ค่ะ
ใจอะข้องใจน้องเนอะ
แอลแอลรถ
เป็นไงล่ะได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเหรอ
ไปฟังวาลินหน่อย
เดี๋ยวว่าจะถ่าย ตอนที่เขาพูดว่าเออถ้าจะแบบตายก็ตายคนเดียวอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้พูด
ผมไม่ได้พูดว่าตายคนเดียวครับ ผมบอกว่าเป็นโสด
เป็นโสดไม่ตายใช่ไหมมันก็ไม่เกี่ยวกันใช่ว่าแบบว่าอ้าวถ้าเป็นโสดไม่ตายทำไมคนแต่งงานก็ไม่ตายเลย
ออฟออฟออฟ ออฟ
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นที่พูดไป
ออฟออฟ
เกี่ยวประเด็น
ออฟออฟดู
อย่าค้านอย่าค้าน
ท่านประธานครับเขานอกเขานอก
กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจโอเคที่เขาพูดแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องสักนิดนึง
ไม่เกี่ยวเลย
อ่ะตัน ตัน
เดี๋ยวก่อนดิ
ตันโออิชิ
อิชิตันดีกว่า
อ๋อตันอิชิตัน
จะเล่นจะเล่นจะเล่น
ซื้อฝายให้มันดีๆเลยนะ ส่งแล้วได้
ไม่ได้ซื้อฝาของแปะ
งานมีอะไรวะเข้าใจว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ฝากถึงน้องเนนะ
สวัสดีสาวโซเชียลแคม
แล้วเดี๋ยวตอนกลับไปถ่ายกันเต็ม
แฟนผมโทรมา
อ่าที่เดียวถามไปค่ะว่าแบบก็ไม่น่าแบบมีแฟนตั้งแต่ทีแรกให้มันเศร้าเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนทำไมส่วนใหญ่ถึงมีแฟนกันมีแฟนแล้วก็แบบว่ามีความ
มีแฟนแล้วไม่เอา มีแฟนแล้วไม่เอา
อย่างเช่นใน เฟซบุ๊กนะคะที่แบบว่าไปประกาศกันอ่ะโสดโสดไม่อยากเป็นโสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใครพูดไป
ก็คือว่าคนทุกคนอ่ะก็อยากก็อยากจะมีแฟนค่ะอยากจะมีคู่ อยากจะอยู่แบบอยู่ด้วยกันสองคนอยู่ด้วยกันกับครอบครัวมีมีความอบอุ่นแบบ